Fitting ละครเรื่องใหม่แซม ยุรนันท์นะคะก็แซวตัวเองเลยค่ะว่าไม่ได้เจอกับอดีตนางเอกคู่ขวัญแอนซีเรียมมานานมาก
ก็คือเป็นอมตะทั้งคู่นะ
คือ ทั้งสองคนนี้ไม่ทราบว่าไปอยู่โลกอีกใบหรือเปล่ากลับมาก็คือเหมือนเดิมนะคะสวยเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมจริงๆค่ะ
ค่ะ
ภาพแต่งงานในละครนะคะที่พี่แซมอัพขึ้น IG นะคะแซวว่าเจอปุ๊บก็แต่งกันปั๊บเลยนะคะแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าหล่ออมตะจริงๆซึ่งก็ไม่เกินจริงค่ะเพราะว่าพี่แซมอยู่ในวงการมากว่า 40 ปีละครทีวีภาพยนตร์คุณผู้ชมนับนิ้วไม่ถ้วนนะมากกว่า 200 เรื่องนะคะแถมเป็นพิธีกรอีกเกือบ 10 รายการพี่แซมยอมรับค่ะว่าเคยคิดอยากเก็บความทรงจำในฐานะพระเอกตลอดกาลเอาไว้ทำให้ไม่รับงานแสดงเลยเป็น10 ปีนะคะแล้วก็ไปเอาดีด้านธุรกิจอื่นๆแต่ถึงวันหนึ่งค่ะความคิดมันกลับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งกลับมารับงานแสดงอีกทีเพราะอยากกลับมาทำงานที่ตัวเองรักถึงแม้จะไม่ใช่บทพระเอกก็ตามอันนี้มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังกันค่ะ
จริงๆพี่ก็รู้ว่าพี่อ่ะพี่รักตรงนี้แต่พี่ตอนที่พี่หยุดไปตอนนั้นพี่ไม่อยากให้ พี่อยากจบไปสวยๆเพราะพี่เล่นมา200กว่าเรื่องอะมันนานมากตั้งแต่เราเด็ก เราเล่นจนทุกบทแล้วเล่นกับทุกคนแล้วเล่นมาทุกช่องแล้วเล่นมาทุกอย่างแล้วบทร้ายบทดีบทขำบทอะไรรางวัลก็ได้มา10กว่ารางวัลเคยได้ถึงขนาด3ปีซ้อนอ่ะเพราะพี่แบบคิดว่ามันก็มีคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเราต้องพึงสังวรว่าอย่าไปยึดติดกับความเป็นพระเอกหรือความเป็นอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งก็ต้องมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่าไปยึดติดมันแซมเพราะว่าอยู่เป็นพระเอกตลอดชีวิตไม่ได้
เป็นนักแสดงตั้งแต่วัยรุ่นจนตอนนี้ 59 ปีแล้วนะคะพี่แซมก็เล่าถึงความแตกต่างของการเป็นนักแสดงในยุคนี้คือดีคุณผู้ชมพี่แซมบอกดีเลยเล่นปุ๊บได้รับ feedback ทันทีนะคะตอนละคร on air บอกว่าดีมากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเล่นไปเล่นไปเนี่ยไม่รู้เลยคุณผู้ชมว่าคนดูเนี่ยรู้สึกยังไงก็ต้องรอติดตามจากข่าวหนังสือพิมพ์บ้างอะไรบ้างนะคุณอัญชลีผ่านจดหมายแฟนคลับอย่างนี้นะคะแต่ยุคนี้ทุกอย่างผ่านโซเชียลมีเดียหมดก็ทำให้คนดูกับนักแสดงเนี่ยเชื่อมต่อกันง่ายเรียกได้ว่าเล่นๆอยู่เนี่ยคอมเมนต์ขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะบางคอมเมนต์ที่คนมาดูละครเก่าเราบางเรื่องดูกันเป็นล้านเงี้ยเพลงบางเพลงที่เคยร้องไว้คนมาดู2-3 ล้านแบบแล้วก็คอมเมนต์น่ะต้องไปอ่านคอมเมนต์พี่น้ำตาไหลเลยอ่ะเพราะเราคิดแบบดารายุ่นก่อนก็คือว่าเพราะมันไม่มีโลกโซเชียลไงครับ จบไปแล้วมันก็คือจบอย่าไปอะไรอาวรณ์เพราะเราไม่มีแต่ก่อนเราไม่มีจุดไหนที่เราเชื่อมต่อกับคนดูเราได้เลยเราไม่รู้แต่ก่อนมันก็มีจดหมายอะเขียนจดหมายขอรูปแล้วมันก็จบเราไม่รู้ความรู้สึกของเขากับเราเลย
ปีนี้จะได้ดูละครพี่แซมถึง 4 เรื่องค่ะคุณผู้ชมคะเพราะมีทั้งละครถ่ายทำใหม่ละครที่เลื่อนออกอากาศมาจากปีที่แล้วถามว่าออกจอเยอะขนาดนี้กลัวหน้าช้ำกลัวคนดูเบื่อไหมพี่แซมบอกว่าแต่ละบทที่รับไว้แตกต่างกันหมดไม่ช้ำไม่ซ้ำแน่นอนนะคะ